ลัคนาราศีพิจิกมีดาวเสาร์ย้ายครั้งใหญ่ตั้งแต่หนึ่งมีนาคมนี้อยู่ไปอีกสองปีครึ่ง เป็นช่วงเวลาที่ก่อร่างสร้างความมั่นคง มีข่าวดีเกี่ยวกับบ้านรถและที่ดิน แล้วทำแบบไหนถึงเป็นเศรษฐีและมีความสุข เรามาดูเจาะลึกละเอียดตามวันเกิดและดาวกระทบดาวกันได้เลย สวัสดีครับทุกท่าน เห็นภาพนี้ก็รู้เลยใช่ไหมครับ เป็นคิวของดาวเสาร์ย้ายครั้งใหญ่ครับ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีพิจิกครับ ก่อนไปฟังเรามาดูจุดเด่นของดาวเสาร์กันก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นเครื่องมือเป็นอุปกรณ์ก็ได้นะครับ ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จครับ นี่ครับ ภาพเทวดาพระเสาร์ทรงเสือเลยนะครับโหขึ้นไปอยู่บนหลังเสือได้แสดงว่าต้องมีอำนาจ มีบารมี มีความยิ่งใหญ่ มีความดุดันครับนะเพราะฉะนั้นแนะนำนะไปไหว้พระเสาร์ทรงเสือได้เลยนะครับ ที่วัดเจ้าอามบางขุนนนท์นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ และถ้าได้เนี่ยได้เยอะตามสไตล์ของพระเสาร์อยู่แล้วนะครับ อ่าและโทษทุกข์ให้ทายเสานี่คือปรัชญาทางโหราศาสตร์เลยครับ เพราะนั้นใครที่เคยทุกข์เคยเจ็บเคยหนักเคยเหนื่อยให้รู้ไว้เลยว่ากำลังจะดีขึ้นแล้วนะครับ เพราะดาวเสาร์จะย้ายไปอยู่บ้านราหูคู่มิตรกันครับ อ่าและใครที่อึดถึกทนสตรองครับ ตรงนี้ต้องมีด้วยนะครับ ใครที่อ่อนแอก็แพ้ไป ใครที่อึดกว่าอดทนกว่าคนนั้นชนะ เขาเรียกแพ้เป็นถ่านผ่านเป็นเพชรสำเร็จร่ำรวยได้อย่างแน่นอนครับ แล้วก็ประสบการณ์ที่ผ่านมาอีกครับ เจออะไรมาบ้าง หนักๆเหนื่อยๆทั้งดีและไม่ดีครับ เราเก็บเกี่ยวและกลั่นกรองนำเสนอแต่สิ่งดีๆ ออกสู่สายตาประชาชนรับรองเลยครับ จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้เช่นกันครับ และสุดท้ายก็คือของเก่าๆของเดิมๆครับ ประยุกต์และต่อยอดทำให้ดีให้ถูกกับสถานการณ์ เช่น ไปทำในโลกออนไลน์มากยิ่งขึ้น แต่เป็นของเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันนะครับ และทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่าลัคนาราศีพิจิกเนี่ยครับดาวเสาร์ย้ายหนึ่งมีนาคมนี้อยู่ไปถึงเมื่อไหร่ครับสิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับยาวนานเลยนะครับเนี่ยครับดาวเสาร์เลขเจ็ดย้ายเข้าเรือนพันธุบ้านราหูราศีกุมเลขแปด เพราะฉะนั้นเสาร์กับราหูเป็นคู่มิตรกันเพราะฉะนั้นอันนี้ ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ดาวเสาร์มาจากเรือนสหัชชะ เข้าไปอยู่ในเรือนพันธุนะครับพันธุเนี่ยแปลว่าบ้านรถที่ดินอะไรแบบนี้ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวเสาร์เป็นคู่มิตรกันก็แปลว่ามีเหตุการณ์หรือมีเพื่อนหรือมี อะไรบางอย่างที่สนับสนุนที่จะทำให้เราเนี่ยได้ในเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินจะปรับเปลี่ยนหรือจะขายหรือจะ ทำอสังหาริมทรัพย์อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับอันนี้ก็เรียกว่าโดดเด่นมาเลยนะในช่วงปีหกหก หกเจ็ดถึงสิบเก้าพฤษภาคมหกแปดเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครไม่มี ใครมีแล้วอยากจะปรับจะเปลี่ยนนี่เป็นเวลาเลยนะครับแล้วจะได้อะไรที่ดีๆนะเพราะอยู่ในบ้านคู่มิตรไง และสังเกตนะครับว่าเดี๋ยวดาวราหูก็จะย้ายปลายปีนี้แล้วนะครับเจ้าเรือนพันธุไงเห็นไหมออกจากเรือนอริยิ่งชัดเข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ได้นะครับใครทำด้านนี้อยู่ก็ยินดีด้วยนะครับลุยต่อหรือใครยังไม่ทำจะกลับมาทำอะไรแบบนี้หรือจะเริ่มทำทำได้เลยนะครับเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ อ่าและแน่นอนครับสหัชชะดาวเสาร์เนี่ยหมายถึงเพื่อนฝูงสังคมญาติพี่น้องอ่ะเห็นไหมแต่พอมาอยู่ในเรือนพันธุก็แปลว่าอะไร ต้องมีญาติหรือเพื่อนหรือคนรู้จักเนี่ยจะมาบ้านเรามากขึ้นบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือเดินทางกลับบ้านบ่อยเพราะอะไรเพราะดูแลไปดูแลสุขภาพคนในบ้านก็ได้นะ เพราะดาวเสาร์หมายถึงโทษทุกข์ให้ทายเสาร์ก็แปลว่ามีคนเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับไปหาไปดูแลบ่อยขึ้นฮะเพราะฉะนั้นก็อย่าแปลกใจอะไรแบบนี้หรือบางคนครับ ซื้อรถไฟฟ้าไงแล้วตัวเองอยู่คอนโดครับไม่สามารถที่จะ ติดที่คอนโดได้ตัวชาร์จอะ wall charge home charge ก็เลยต้องไปติดที่บ้านไปติดที่บ้านถึงเวลาก็ต้องกลับบ้านไปชาร์จแล้วก็ขับมาใช้ที่คอนโดอะไรแบบเนี้ยทรงแบบเนี้ยโอ้โหมีแน่นอนเพราะนั้นจะเดินทาง ต้องกลับไปดูแลคนที่บ้านมากขึ้นเดินทางกลับบ้านมากขึ้นอันนี้ก็ดีเลยครับพ่อแม่ญาติพี่น้องก็จะได้ happy มีความสุขเพราะเรากลับบ่อยขึ้นนะครับทำไปเลยนะอันนี้ดีเพราะเป็นคู่มิตรกันนะครับ อ่าแล้วก็ มองดูแล้วเนี่ยจะมี งานการโปรเจกต์อะไรเนี่ยกับที่บ้านมากยิ่งขึ้น อ่าแต่อยู่ในเรือนพระราหูเห็นไหมก็ต้องเน้นออนไลน์ไว้ก่อนก็จะเป็นการดีนะครับนำมาซึ่งความมั่นคงมั่งคั่งและร่ำรวยเห็นไหมเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่ดีนะครับตรงเนี้ยให้รู้ไว้ก่อนว่าเออดาวเสาร์นะ เข้าบ้านเรือนราหูเออเป็นคู่มิตรกันอ่าแล้วเป็นเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินการเดินทางการเจรจาติดต่อหรือจะไปทำโซเชียลออนไลน์จากที่บ้านมากขึ้นก็ได้โอ้โหคนก็เห็นเราเยอะขึ้นแล้วทำเรื่องใหม่ๆเรื่องเก่าๆก็เรื่องเก่าๆไงครับไม่ต้องใหม่มากหรอกเห็นไหมเพราะนั้นขอให้ริเริ่มนะครับมีมุมจะประสบความสำเร็จและยิ่งปลายปีหลังสิบเจ็ดตุลาไปแล้วเนี่ย ดาวราหูเจ้าเรือนพันธุย้ายเข้าเรือนปุตตะอันนี้ยิ่งชัดเลยปุตตะแปลว่าโครงการโครงการที่มันทำอะไรเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาเนี่ยแหละไปทำได้เลยนะครับมีมุมจะประสบความสำเร็จครับและอันนี้เป็นแค่ภาพรวมยังมีตามวันเกิดอีกครับไปฟังกันได้เลย เริ่มจากเกิดวันอาทิตย์ก่อนนะครับอยู่ลัคนาราศีพิจิกดาวเสาร์เป็นมูลละอันนี้ยิ่งชัดเข้าไปอีกนะครับว่า ไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์พระมูลละก็คือบ้านรถที่ดินอสังหานี่แหละครับเห็นไหมครับเพราะนั้นก็จะไปซื้อไปขายอะไรพวกนี้ทำได้เลยครับจะได้ราคาดีครับจะร่ำรวยจากตรงนี้เลยนะครับ อ่าก็ที่เก่าๆบ้านเก่าๆของเก่าๆนี่แหละครับทำได้เลยหรือมูลแปลว่ามูลค่าของตัวเราเองก็ได้ก็คือค่าตัวเราค่าค่าแรงฟรีแลนซ์รายรายได้รายเดือนเราเนี่ยมีการขยับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไงเห็นไหมอันนี้ก็ดีใจด้วยนะครับเพราะนั้นลุยได้เลยครับ ต่อไปครับเกิดวันจันทร์กันบ้างครับดาวเสาร์เป็นสีครับสีก็คือโชคลาภความสำเร็จแหละเห็นไหมเพราะนั้นอันนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้บ้านใหม่รถใหม่ นะครับสังคมอะไรใหม่ๆเดินทางกลับไปบ้านแล้วจะดีพ่อแม่ให้เงินขวัญถุงกลับมาอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับเป็นเรื่องราวที่ดีๆได้เลยนะครับตรงนี้เพราะนั้นหรือจะมีกิจกรรมทำงานจากที่บ้านทำไปเลยครับมีมุมจะประสบความสำเร็จแต่ต้องอึดถึกทนสตรองด้วยนะครับ ต่อไปเกิดวันอังคารครับดาวเสาร์เป็นเดชครับ อ้าวสหัชชะเป็นเดชนี่แปลว่าจะได้พบปะเจรจาติดต่อกับคนมีอำนาจมีบารมีสูงส่งครับอ่าและส่งผลให้เราเนี่ย ทำมาค้าขึ้นทำงานแล้วเจริญรุ่งเรืองทำให้เรามีความมั่นคงไงแล้วก็ได้บ้านได้รถอ้าวอันนี้ก็ดีเลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ ต่อไปเกิดวันพุธกลางวันนะครับพุธกลางวันคือหกโมงเช้าของวันพุธถึงหกโมงเย็นวันพุธเท่านั้นนะครับสองทุ่มวันพุธอันนี้ยังไม่ใช่นะครับ ดาวเสาร์เป็นอายุตามทักษะครับสหัชชะเป็นอายุก็แปลว่าจะได้เจอเพื่อนฝูงสังคมที่เป็นคนสูงวัยกว่าเรามีอายุมากกว่าเราแล้วจะนำมาซึ่งความมั่นคงให้เราให้การให้งานให้เงินเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นคนใกล้บ้านไม่ใช่คนไกลบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปลองดิวคุยเจรจาติดต่อได้เลยครับทำธุรกิจร่วมกันก็ได้หรือเราจะไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับ อายุเช่นดูแลสุขภาพเฮลตี้บำบัดดูแลรักษาแก้ไข สุขภาพชะลอวัยอะไรอย่างเงี้ยอ่าเห็นไหมพอทำเสร็จมันก็จะนำมาซึ่งความมั่นคงไงได้บ้านได้รถอีกเห็นไหมก็ดีครับ ต่อไปครับเป็นวันพฤหัสบดีอันนี้ดาวเสาร์เป็นกาลกินีนะครับ อ่าดาวเสาร์เป็นกาลกินีเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจนะครับว่าจะแย่มากคือขอให้ ทำในสิ่งที่ถูกต้องถูกกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมจรรยาบรรณนะครับแต่มันมีข้อแม้ว่าต้องเหนื่อยหน่อยนะครับหรือดวงแบบนี้นะไปทำอะไรที่เกี่ยวกับบ้านมือสองรถมือสองตกแต่งต่อเติมอะไรบ้านอะไรรถอะไรพวกนี้นะครับโอ้โหจะประสบความสำเร็จและจะรวยครับนะและทำผ่านโลกออนไลน์เยอะๆอะไรแบบนี้นะครับทำอะไรไม่ค่อยตรงกับที่เราเรียนมาโอ้โหยิ่งดี นะแล้วสองดาวสหัชชะดาวเพื่อนเป็นกาลีเนี่ย ก็เนี่ยถ้าเพื่อนมาชวนทำอะไรไม่ดีเนี่ยเช่นพนันออนไลน์นั่นนี่นู่นเราก็อย่าไปสนใจสิครับอย่าไปหวังรวยทางลัดเนี่ยเราก็รอดแล้วหรือจะมีเพื่อนที่แบบ ได้พบเพื่อนใกล้บ้านที่แบบ ชีวิตเขาต่อสู้ฝ่าฟันทรหดอดทนจนเขาประสบความสำเร็จเอออย่างเงี้ยน่าคบนะครับไปคุยเดี๋ยวจะได้การได้งานอะไรทำแล้วก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จแต่เราก็ต้องยอมรับว่าเราต้องเหนื่อยหน่อยนะครับตรงนี้เหนื่อยกว่าคนอื่นเหนื่อยกว่าวันอื่นๆเช่นเหนื่อยกว่าวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธอะไรแบบนี้ก็ต้องทำนะครับเพราะอยู่ในบ้านคู่มิตรแปลว่าทำไปเถอะแล้วเดี๋ยวจะประสบความสำเร็จแต่ใช้เวลานานกว่าคนอื่นเท่านั้นเอง ต่อไปเกิดวันศุกร์ครับ ดาวเสาร์เป็นอุตสาหะโอ้เสาร์คือเพื่อนไงสหัชชะแสดงว่าจะได้พบปะวงสังคมที่เหมือนกับว่าจะเป็นคนขยันเป็นคนสู้เป็นคนลุยเนี่ยเห็นไหมเราก็เอาแบบเนี้ยจากเพื่อนจากวงสังคมเนี้ยมาใช้กับตัวเรานะครับหรือกำลังจะสื่อให้รู้ว่า ขอแค่คนเกิดวันศุกร์เนี่ยขยันมุ่งมั่นวิริยะอุตสาหะขันติอึดถึกทนสตรองเท่านั้นแหละเดี๋ยวละถ้าไม่มีบ้านก็จะมีบ้านไม่มีรถก็จะมีรถจะมีความมั่นคงในสองปีนี้โอ้โหชัดเจนยอมเหนื่อยยอมแลกครับสุดๆไปเลยครับอันเนี้ยได้แน่นอนครับ ต่อไปครับเกิดวันเสาร์ครับดาวเสาร์เป็นบริวาร อ่าบริวารนี่ก็หมายความว่า จะได้บริวารคนใกล้ตัวลูกน้องอะแหละที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราใกล้ๆออฟฟิศเรามาทำงานร่วมกับเราหรือคนเก่าๆกลับมาทำงานให้เราใหม่แล้วนำไปสู่ความมั่นคงร่ำรวยอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะเพราะนั้นก็ไม่ต้องไปหาคนใหม่ๆครับไปดูคนเก่าๆไปดูคนใกล้บ้านนะครับก็จะทำงานหรือใกล้ออฟฟิศก็จะดี สองตัวเราเองเลยก็ได้ตัวเองเป็นบริวารเลยก็เราเกิดวันเสาร์อยู่แล้วก็ดาวเสาร์ไง ตัวเองทำเองสำเร็จเอง ภูมิใจด้วยตัวเองโอ้โหอันนี้ก็ได้เหมือนกันเหนื่อยเองอึดถึกทนเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำไปเลยแล้วจะประสบความสำเร็จได้เหมือนกันครับ สุดท้ายเกิดวันพุธกลางคืนพุธกลางคืนก็คือ หลังหกโมงเย็นของวันพุธไปแล้วถึงก่อนหกโมงเช้าวันพฤหัสบดีเช่นตีสองของเช้าวันพฤหัสบดีเนี่ยเป็นพุธกลางคืนอยู่นะครับ ก็ต้องบอกว่า ดาวเสาร์เป็นอะไรครับมนตรีตามทักษะอ้าวแสดงว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในวงสังคมเก่าๆของเรานี่แหละนะครับ เขาจะมาอุปถัมภ์เราทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จ ก่อร่างสร้างตัวเกิดความมั่นคง นะครับ ผู้ใหญ่ก็ไม่ใช่คนหน้าใหม่แล้วก็หน้าเก่าๆหน้าเดิมๆใกล้ๆบ้านนะครับหรือจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปหาเขาบ่อยๆได้งานได้เงินเห็นไหมก็มีความสุขร่ำรวยกันไปเห็นไหมทำตามนี้ได้เลยนะครับแล้วไม่ได้หมดเพียงแค่นี้ยังมีดาวกระทบดาว เหมือนตอนเราเกิดนะครับมันจะมีดาวเกิดเราอยู่เราไปเช็คได้นะครับใครรู้แล้วรอฟังใครไม่รู้อาจารย์ทำคลิปหน้าปกแบบนี้นะครับฝากลิงก์ไว้มุมขวาบนแตะเข้าไปดูเข้าไปฟังแล้วเข้าไปผูกดวงทำตามนี้ได้เลยนะครับ หรือใครไม่รู้จริงๆก็เซฟหน้าจอนี้นะครับแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นี่ครับ นะแล้วก็เป็นเว็บผูกดวงของท่านอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับเราก็ไปใส่สิครับวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมาครับ นะแล้วก็เช็คลอลิงวงกลมสีแดงก่อนว่าอยู่ตนุหรืออยู่พิจิกเลขสามกันไหมอ่าถ้าใช่ก็ไปฟังถ้าไม่ใช่ก็ไปฟังลัคนาของเราเพราะว่าอาจารย์ทำให้ครบทุกสิบสองราศีเลยนะครับแล้วก็ไปดูที่ราศีกุมอย่างเงี้ยอ่ามีดาวมฤตยูลอยอยู่อาจารย์พูดถึงดาวมฤตยูตอนเกิดอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นความหมายของเราอย่างแท้จริงหรือจะไปดูดาวพฤหัสเลขห้าที่ราศีสิงห์ด้วยก็ได้เห็นไหมก็เป็นความหมายของเราเพราะมันเล็งกันอะไรแบบนี้นะครับและมีที่ช่องนี้ช่องเดียวนะเพราะนั้นฝากกดติดตามกด subscribe กดแชร์เลยครับเพราะเป็นช่องเดียวที่ทำนายลึกละเอียดที่สุดใน YouTube เลยก็ว่าได้นะครับอ่า ตอนนี้ไปเริ่มกันเลยนะครับ มีดาวอาทิตย์ครับ อยู่ราศีกุมตั้งแต่เกิดอาทิตย์มาจากเรือนกัมมะเห็นไหมงาน งาน งานเจอดาวเสาร์อาทิตย์เสาร์ได้คู่ธาตุไฟแปลว่าอะไร จะได้งานที่ดีงานที่ใหญ่ โปรเจกต์ยักษ์อ่า จะนำมาซึ่งความสำเร็จและความมั่นคงสิครับเพราะเป็นคู่มิตรคู่ธาตุไฟไปทำให้มันสว่างทำให้มันชัดเจนทำให้มันร้อนแรงทำให้มัน อลังการไปเลยนะอาทิตย์มันยิ่งใหญ่อยู่แล้วนะครับหรือติดต่อคนใหญ่ๆโตๆคือพูดง่ายเด่นเรื่องงานครับงานจะนำมาซึ่งความมั่นคงและดวงนี้งานไปทำที่บ้านอยู่แล้วไงก็แปลว่าเอาบ้านเป็นโฮมออฟฟิศได้เลยจะประสบความสำเร็จครับโอ้เห็นได้ชัดอันนี้คือโดดเด่นเลยนะใครมีดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้ก็ยินดีด้วยแต่ถามว่าถ้ามีดาวอาทิตย์อยู่นี่คือเกิดราศีกุมไง นะแต่ไม่ได้เกิดตอนเช้าเกิดตอนมืดๆตอนกลางคืนเนี่ยจะมาอยู่ลัคนาพิจิกเห็นไหมครับก็จะทำได้เหมือนกันแล้วงานก็ไม่ใช่งานใหม่หรอกงานเก่าๆแหละครับเพราะดาวเสาร์ไงไม่ใช่ของใหม่เห็นไหมหรือไปทำผ่านโลกออนไลน์มากขึ้นก็มีมุมจะประสบความสำเร็จนะครับ ต่อไปเป็นดาวจันทร์ครับ พระจันทร์เนี่ยมาจากภพสุภะ สุภะไปเจอดาวเสาร์ไปก็ต้องไปทำอะไรที่มันเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหน่อยแล้วจะดีแต่ก็มีข้อแม้ครับเพราะเสาร์กับจันทร์นี่มันเสาร์ทับลักทับจันทร์จะพันร้ายเกิดวิบัติชิบหายลูกเมียหนีเนี่ยมันมันเป็นคู่พัดภาคคู่ศัตรูเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำงานทำอะไรทุกนี้ต้องทำให้ไวครับอย่าช้าเพราะช้าในคู่ศัตรูทำงานเราจะหนักจะเหนื่อยจะมีอุปสรรคถ้าทำให้ไวทำให้เร็วก็จะได้นะครับตรงนี้นะหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอันนี้ก็ชัดอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยเลยนะครับ ต่อไปเป็นดาวอังคารครับอันนี้เป็นดาวประจำตัวเราเลยนะ อังคารไปอยู่เรือนพันธุเป็นคนรักบ้านรักครอบครัวตั้งแต่เกิดอยู่แล้วนะครับแต่มีดาวเสาร์มาประกบเนี่ยเนี่ยก็ปรับก็เปลี่ยนเหมือนกันเพราะเป็นคู่ศัตรูนะครับหรือมันจะเป็นกรอย่างนี้เขาเรียกคัมภีร์โหราศาสตร์กล่าวไว้ว่าเสาร์ถึงภูมิมังระวังเหตุเกิดเพลิงอาเพศไม่ชิบหายหมู่โจรก็เริ่มวุ่นวายหนึ่งเราก็ต้องระวังนะบ้านเราที่อยู่อาศัยเรานะครับติดกล้องวงจรปิดเพราะเผื่อมีโจรขโมยอะไรขึ้นมาหรือทรัพย์สินก็เก็บไว้ให้ดีล็อกให้ดีนะครับ หรือฟืนไฟอ่ะระบบไฟในบ้านมิเตอร์มิเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูให้ดีว่าเก่าหรือยังนะครับติดมิเตอร์ดีๆ Safe-T-Cut อะไรอย่างเงี้ยนะครับดูระบบไฟให้ดีเลยนะหรือบางทีก็ได้ปรับได้เปลี่ยนหรือรถก็ได้นะอ่าเปลี่ยนรถอะไรเงี้ยหรือเช็ครถก่อนสตาร์ท อะไรพวกนี้ให้ดีเลยเพราะว่า อังคารเสาร์เป็นคู่ศัตรูกันก่อนนะอันนี้ก็ต้องเข้าใจตรงกันนะแต่ถามว่าถ้าจะทำอะไรเนี่ย จะมีอะไรล่ะภาระหน้าที่ต้องอึดถึกทนสตองอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยเพียงแต่ว่าเมื่อเรารู้ก่อนเราก็ป้องกันแล้วก็แก้ไขได้นะครับตรงนี้เออนะเพราะฉะนั้นก็ไปทำอะไรให้มันปลอดภัยไว้ก่อนอันนี้ก็จะดีมากแล้วทำอะไรให้ไวหรือไปเน้นทำงานแก้ปัญหาเยอะๆหน่อยนะครับเพราะคู่ศัตรูมาต้องเน้นแก้ปัญหาก่อนแล้วจะสำเร็จจะมั่นคงเหมือนที่พูดไปเลยว่าต้องอึดถึกทนสตองนะครับประสบการณ์ความรู้เดิมๆอะไรเนี่ยงัดออกมาใช้ได้เลยอันนี้จะประสบความสำเร็จนะครับ ต่อไปเป็นดาวพุธกันบ้างนะครับดาวพุธเนี่ยได้ตำแหน่งเทวีโชคด้วยนะครับอยู่ตรงเนี้ยเทวีก็คือ ผู้หญิงใครทำมาค้าขายอะไรเกี่ยวกับสินค้าเกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ยจะรวยมากบอกเลยแต่ถ้าไม่ใช่ก็ไปเจรจาคุยดีลติดต่อกับผู้หญิงไว้ก่อนก็จะเป็นการดีนะครับ และพุธกับเสาร์เป็นคู่สมพลแสดงว่าต้องใช้พลังต้องออกแรงต้องเหนื่อยเหนื่อยแล้วจะประสบความสำเร็จได้บ้านได้รถได้ความมั่นคงครับ นะและดาวพุธมาจากเรือนลาภะก็มีโชคมีลาภไงครับซื้อกับคนเก่าๆ ก็ได้เพราะดาวเสาร์คือคนเก่าๆเลขเก่าๆตามอ่าสองเลขบ้านเลขรถสิครับก็ลาภะไปอยู่ในเรือนพันธุก็จะออกบ่อยแล้วซื้อกับผู้หญิงไว้ก่อนอะไรแบบนี้นะครับมีมุมจะถูกรางวัลบ่อยเลยเออแล้วถูกเยอะด้วยนะครับโอ้โหอันนี้ยินดีด้วย ดาวพุธอีกเดือนหนึ่งมาจากเรือนมรณะ มรณะนั่นหมายความว่าอะไรไปทำอะไรที่มันแก้ปัญหาสิอะไรอย่างเงี้ยเช่นโหราศาสตร์ดูดวงหรือแก้ปัญหาในเรื่องของงานของเราอะอะไรอย่างเงี้ยก็จะประสบความสำเร็จร่ำรวยได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปเป็นดาวพฤหัสบดีครับดาวพฤหัสบดีเป็นดาวการเงินเราครับ เงินไปเจอดาวเสาร์แสดงว่าได้เงินจากเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆเอามาประยุกต์ทำใหม่ทำผ่านออนไลน์ได้มาจากความรู้สติปัญญา การสอน ก็ได้นะครับอ่าสองดาวเสาร์เป็นคู่เปลี่ยนแปลงเพราะนั้นปรับเปลี่ยนเลยเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถ อันนี้ชัดเจนมากเลยนะครับตรงนี้ สองดาวพฤหัสเป็นดาวเกี่ยวกับภพปุตตะแปลว่าลูกบริวารเนี่ยอันนี้ก็ชัดจะได้บริวารหน้าเก่าๆกลับมาทำใหม่ได้บริวารใกล้บ้านอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันมีมุมแบบนี้ชัดมากหรือลูกหลานเรา จะได้ นำมาซึ่งความมั่นคงลูกมาช่วยกันทำงานมากขึ้นก็ได้อะไรแบบนี้นะครับอ่ะจัดไปนะครับตรงนี้ ต่อไปเป็นดาวศุกร์ครับศุกร์กับเสาร์เป็นคู่ศัตรูกันครับอ่าเพราะฉะนั้นรู้ไว้ก่อนนะครับแล้วอยู่ในเรือนพันธุแสดงว่ามีเกณฑ์มีคนในบ้านจะเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรแบบนี้ต้องไปดูแลเขาก็ได้นะครับเลยกลับบ่อยเลยทีนี้ สองดาวศุกร์เป็นดาวภพปัตตนิปัตตนิเนี่ยเป็นว่าคนรักหรือคู่ของหุ้นส่วนถ้าเอาเป็นหุ้นส่วนเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่จังหวะที่จะไปร่วมหุ้นกับใครในสองปีนี้ครับจะพังจะทะเลาะจะมีปัญหาเห็นไหมฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้รอดก่อนก็ไม่ต้องไปทำคู่กับใครก็จะไม่มีปัญหา ส่วนถ้าเป็นคนรักถ้ามีแฟนแล้วก็ต้องประคับประคองครับดูแลกันไปหรือแฟนจะเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ดูแลเราก็จะผ่านได้แต่ถ้าคนโสดโอ้ใจเย็นๆเลยดีกว่านะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ดาวมฤตยูก็จะมาเล็งเราเหมือนกันในเดือนมีนานี้เห็นไหมนี่อยู่ในเดือนคนรักอีกแล้วศุกร์กับเสาร์อีกสองปีโอ้โหเรียกว่าเหนื่อยนะครับพยายามอยู่โสดไปก่อนหรือค่อยๆคุยกันไม่ต้องรีบร้อนนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะ โดนป้งโดนปั้มอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูไม่ดีนะครับอันนี้เรื่องความรักต้องฝากนะครับทำอะไรทำด้วยตัวเองทำคนเดียวและจะประสบความสำเร็จดูแลคนที่บ้านให้ดีด้วยนะครับ อันนี้เป็นดาวเสาร์เดิมตั้งแต่เกิดครับโอ้อันนี้รู้อยู่แล้วเป็นอยู่แล้วเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็คูณสองไปก็ได้หรือจะมีคนในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไปดูแลคนที่บ้านมากขึ้นอะไรแบบนี้ครับทำต่อได้เลยครับไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดหรือได้บ้านได้รถใหม่ก็ได้เช่นกัน อันนี้ดีครับเป็นดาวราหูครับราหูเจอพระเสาร์มันเข้าเกณฑ์พิควนะโชคใหญ่ในชนะสาพระเสาร์ต้องราหูลาสุริยาต้องคูเป็นคู่คงปีนั้นจะเกิดโชคใหญ่ดังประสงค์ครับหมายความว่าถ้าเกิด เรามีดาวราหูอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเรามีดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ราศีเมษหรือราศีตุลนะเดี๋ยวสิบเก้าเมษายนดาวพฤหัสมาทับอีกโอ้โหได้เกณฑ์โชคใหญ่เลยสำเร็จเฮงปังรวยครับแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ให้รู้ไว้ก่อนว่าเฮ้ย เจอดาวคู่มิตรแสดงว่ามีเกณฑ์จะมีคนมาสนับสนุนช่วยเหลือส่งเสริมทำอะไรก็เฮงปังประสบความสำเร็จได้บ้านได้รถสร้างความมั่นคงมากๆเลยในสองปีนี้รวยมากครับโอ้โหยินดีด้วยใครมีดาวราหูอยู่นี้คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ต่อไปครับเป็นดาวเกตเลขเก้าครับอันนี้เป็นเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยแนะนำเลยอยู่ในเรือนพันธุว่าไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านให้ดีๆนะครับสวดมนต์ที่บ้านแผ่เมตตาให้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านไว้ก่อนเลยจะประสบความสำเร็จไหว้พ่อปู่ศรีสุโธพญานาคพญาอนันตนาคราชไหว้พระราหูไหว้ท้าวเวสสุวรรณอะไรแบบนี้นะครับขอพรได้เลยขอให้เกิดความมั่นคงขอให้มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขอให้ได้บ้านได้รถ ได้หมดเลยนะครับจังหวะนี้หรือจะได้ ของขลังวัตถุมงคลเก่าๆนะที่มีมูลค่าดีๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้านได้ฟรีๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายครับเป็นดาวมฤตยูครับ ดาวมฤตยูนะครับอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยแปลว่าไม่ค่อยได้อยู่บ้านอยู่แล้วนะครับสุขภาพคนในบ้านก็มีป่วยเจ็บอะไรอยู่แล้วดาวเสาร์ไม่ก็แปลว่าคนในบ้านก็มีโรคเก่ากำเริบเป็นนั่นเป็นนี่เป็นนู่นได้เหมือนกันนะครับหรือเราก็ต้องเดินทางไปบ้านไปไปมาๆอยู่บ่อยๆอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องฝากครับว่าถ้าจะทำอะไรในช่วงเวลานี้ทำให้ไวทำให้เร็วนะครับจะประสบความสำเร็จจะทำอะไรชักช้าอืดอาดยืดยาดคู่ศัตรูทำงานอุปสรรคมันจะเข้าเยอะ นะครับและดวงนี้ก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านอยู่แล้วก็ก็ยิ่งไม่ต้องอยู่นะไปทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับไฮเทคเทคโนโลยีต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศออนไลน์เนี่ยจะประสบความสำเร็จนะครับตรงนี้เห็นไหมนี่คือความหมาย ของแต่ละดาวเห็นไหมเพื่อมาประกบกันก็มีที่ช่องนี้ช่องเดียวแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าเป็นแค่ส่วนเดียวเท่านั้นเพราะว่าจะดูแม่นๆนะครับมันต้องดูทั้งพื้นดวงสิบดาวจรอีกสิบเนี่ย แนะนำนะครับใครอยากดู add ไลน์มาทำตามที่ไลน์บอก หรือสองฟังต่อให้จบครับอาจารย์จะบอกเลยครับว่าดูกับอาจารย์เกศวาได้อะไรบ้างค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรฟังต่อได้เลยและภาพจะเดิมดวงชะตาส่วนบุคคลมีไว้ดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับ ยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับ รู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ รู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ สี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับ เขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับ และอธิษฐานขอพรครับ ผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับ บูชาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับ ทักมาสั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับ เพราะดูดวงแม่นยำครับ ต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ สิบ ดวงครับ บวกดาวจรอีก สิบ ดวงครับ จะบอกได้หมดทุกอย่างครับ จะมีคำตอบครับ ช่วงเวลาไหนจะดี จะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูก บริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่า คุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ สิบ ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ แอดไซน์เกรทเทวาหกห้า ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ แอดไซน์เกรทเทวาหกห้านะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับ อาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ